เฮ้ย ไม่ใช่แค่ ห้าร้อย ทองเว้ย จี พี ผมก็มี ห้าล้านห้าหมื่นแปดร้อยห้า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  ถึงแม้ว่าผมจะเปิดไม่ได้นะครับ ผมก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วนะครับ ว่า ห้าร้อย ทองเนี่ย อย่างน้อยๆเราได้ลองแล้วนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ไปได้ไง เฮ้ย เฮ้ย โดนแล้ว โอ้ย เกือบ เคลียร์ เฮ้ย อ้อ
いやー、同点アーセナル
อย่าดูถูกเนี่ย
対応しました。
โอ้ย สวยๆ
裏のスペースを狙う。
โดพร้อมไหมโด โดพร้อมไหม เข้าชาร์จลูกนี้
先制
หล่อๆมาเลยปะล่ะ
両者ひゃくにじゅっぷんかんを戦い抜いて勝
โอ้ย สวัสดีครับทุกคนครับก็ตามสัญญานะครับที่บอกไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่เมสซี่นะครับเปรียบเทียบเมสซี่อย่าใช้ไม่อยากใช้คำว่าเปรียบเทียบเลยเมสซี่กับ Ronaldo นะครับผมตลอดไปนะครับก็ลงคลิปในซีรีส์เส้นทางการเดินทางของไอดีไก่เมสซี่ไปแล้วนะครับเพื่อให้เท่าเทียมกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่คริสเตียโน Ronaldo นะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้ผมก็นึกอยู่นะผมจะทำอะไรดีนะครับกับ ไอ ดี ไก่ Ronaldo นะครับผมแวบเหลือบเห็นไปเห็นทองพอดีครับผมทองตอนนี้เนี่ยมีอยู่ห้าร้อยทองที่ส่งคุณค่ากว่าจะได้มานะครับผมสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่เติมเลยสักบาทหนึ่งนะครับตอนนี้มีเฮ้ยไม่ใช่แค่ห้าร้อยทองเว้ย จี พี ผมก็มีห้าล้านห้าหมื่นแปดร้อยดีนะไม่ใช่ว่าห้าล้านห้าหมื่นห้าร้อยไม่งั้นจะหามากเลยนะเนี่ยเออห้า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  ทำอะไรดีเนาะกับเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่ Ronaldo นะครับผมคิดออกแล้วคือถ้าเกิดใครดู อี พี ที่แล้วนะครับผมซื้อโค้ชอลองโซใน ไอ ดี ไก่เมสซี่ไปแล้วใช่ปะห้าร้อยทองนะครับแล้ว ไอ ดี ไก่ Ronaldo มีห้าร้อยทองพอดีนะครับแล้วก็ประกอบกับยังไม่ได้ซื้อโค้ชอลองโซพอดีเลยว่ะก็ต้องมาตัดสินใจหน่อยนะครับว่าเฮ้ยห้าร้อยทองเนี่ยเอามาซื้ออลองโซดีไหมผมว่าถามสิบคนนะครับถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ผมว่าเก้าคนน่าจะเอาไปซื้ออลองโซนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีอลองโซ่ใช่ป่ะแต่ก็อาจจะมีสักคนหนึ่งในสิบนะครับผมอาจจะบอกว่าพี่ในเมื่อพี่เปิดประเด็นเรื่อง Ronaldo เมสซี่มาแล้วเนี่ยทำไมทำไมนะครับ ไอ ดี ไก่เมสซี่เนี่ยมีโดอยู่แล้วนะครับ ไอดีไก่เมสซี่ก็มีโดนะมีโดเล่นนะครับผมแล้ว ไอ ดี ไก่ Ronaldo ทำไมพี่ไม่ลองเอาห้าร้อยเนี่ยไปสุ่มเปิดเมสซี่ในแพ็คนี้แหละครับ big time เผื่อฟลุกได้เมสซี่มาสักร่างหนึ่งนะมันก็จะ perfect เลยนะครับว่าเออไอดีไก่เมสซี่มี Ronaldo ไอดีไก่ Ronaldo มีเมสซี่เอ้ยไม่ใช่ร่างไก่ๆด้วยไงเออเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับผมเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจถึงแม้ว่าโอกาสในการแตกเนี่ยมันจะน้อยนิดนะครับเพราะว่ามันก็มีแค่ห้าร้อยทองใช่ปะถ้าเกิดมีสักเก้าร้อยทองจะกดสิบสักครั้งหนึ่งนะดีเลยนะครับแต่เมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นในกลุ่มนะในในกลุ่ม Facebook bomzaghi4 นี่แหละนะก็มีคนหนึ่งท่านหนึ่งนะครับบอกว่าเหลือทองอยู่ห้าร้อยทองไม่รู้ท่านใดนะผมจำไม่ได้แล้วหาโพสต์ไม่เจอแล้วเหลือทองอยู่ห้าร้อยทองขอบคุณพี่โคนะครับไปสุ่ม big time เมสซี่เล่นๆได้มาเฉยเลยนะครับเฮ้ยมันก็เกิดแรงบันดาลใจเว้ยห้าร้อยทองของผมที่เหลือเนี่ยอาจจะดวงดีเหมือนท่านนั้นก็ได้นะครับผมเอ อเอางี้ดีไหมวะเอาดีไหมวะจะเอาอลองโซ่หรือว่าเอาห้าร้อยทองมาเผาเล่นในแพ็ค Big Time เมสซี่วะ ติ๊กตัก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 นี่เป็นแพ็ค return ของ Big Time เมสซี่ที่ return มาครั้งที่สองนะครับผมและก็ใช่ว่าจะมีครั้งที่สามนะครับผมเพราะฉะนั้นอลองโซเหลือเวลาอีกหลายวันนะครับห้าร้อยทองของอลองโซผมว่าเก็บต่อได้ไม่ยากไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับไม่นานด้วยนะฮะประมาณสักสองสามประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วนะมั้ง <laughs> ถ้ามีอีเวนต์แบบนี้นะครับเพราะว่า Objective ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ Objective ของเจ็ดร้อยห้าสิบล้านดาวน์โหลดนะครับแต่ Big Time ของเมสซี่เนี่ยมันไม่ได้มาบ่อยนะครับแล้วก็ไม่รู้ดิจังหวะมันได้จริงๆอ่ะจังหวะมันได้จริงๆนะครับผมจะลองสุ่มหน่อยนะครับห้าร้อยทองที่ส่งคุณค่ากว่าจะได้มาขอเปิดทีละร้อยสักห้าร้อยนะครับดูสิว่าเมสซี่จะมาสู่ ไอ ดี ไก่ Ronaldo หรือเปล่านะครับมาลองกันเลยดีกว่าครับผมขอหนึ่งร้อยก่อนเลยฮะ หนึ่งร้อยที่ทรงคุณค่าก่อนเลยนะครับผม มา ครั้งที่หนึ่งครับหนึ่ง สอง สามลุยฮึบผู้แตกตุ้มตุ้มตุ้ม ฮึบผู้แตกตุ้มร้อยเดียวแตกว่า เกินไปแล้วร้อยเดียวแตกอะ จะเอาทองมาเผาหรือเปล่าครับหรือว่าสวรรค์จะโดนบันดาลใจให้ Big Time เมสซี่มาสู่ไอดีไก่ Ronaldo หนึ่งร้อยแรกผ่านไปครับหายวับไปกับตาไปแล้ว ฟลอเรนติโน ลุยส์ หนึ่งร้อยไปแล้วครับผมหนึ่งร้อยไปแล้วนะครับเลขสวยเลยห้าร้อยตอนนี้จะเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะจะเปลี่ยนใจไปซื้อกลับไปซื้ออลองโซ่ไม่ได้แล้วนะทองละสี่ร้อยแล้วนะครับเอ้ยแต่ว่าในจดหมายผมยังไม่ได้รับหรือเปล่าวะมีหรือเปล่าวะ มีโอ้ยมียี่สิบแปดจดหมายนะครับก็เลวานดอฟสกี้ยังไม่ได้รับนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดเอ้ยมีทองอยู่นิดหน่อยห้าสิบทองโอเคกดรับดิเป็นสี่ร้อยห้าสิบนะครับก็ไปซื้ออลองโซ่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเลวานดอฟสกี้เอามานะครับผมมา ไปต่อครับครั้งที่สองฮะ ร้อยที่สองครับที่ทรงคุณค่ากว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นครับถ้าเลือกได้อะสมมตินะเลือกเล่นๆนะถ้าเลือกได้สามร่างนี้นะครับถ้ามาสู่ ไอ ดี ไก่ Ronaldo ผมก็คงต้องเลือกร่างนี้นะร่างกลางนี้นะครับผมร่างร้อยหกร่างนี้นะสวยๆไปเลยป่ะนะครับหรือว่าร่างทีมชาติดีไหมแต่ว่าร่างทีมชาติไปเล่นอีเวนต์ลาลิก้าไม่ได้นะเอามาร้อยที่สองครับ cancel หนึ่ง cancel สอง cancel สาม cancel สี่ cancel ห้าครับเพราะว่าเราหลงรักเลขห้าครับวันนี้แล้วก็ห้าวินาทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไป ผู้แตก ตูม ยาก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  ถ้าไม่ได้ผมก็จะไม่เสียใจนะครับในสิ่งที่ทำลงไปนะครับแต่ก็แค่เสียดายกับผลลัพธ์ที่ออกมา <laughs> ถ้าไม่ได้นะถ้าไม่ได้นะ ร้อยที่สองผ่านไป ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเราก็ได้ลองครับผมอะไรที่มันล้มเหลวแต่อย่างน้อยๆเราได้ลองแล้วนะครับผมแต่ได้ลองแล้วก็อาจจะคิดเสมอพอเปิดเสร็จปุ๊บนะผมบอกเลยพอเปิดเสร็จปุ๊บนะไม่น่าเลยเพื่ออะไรวะเนี่ยถามตัวเองเพื่ออะไรเอาทองไปละลายเพื่ออะไรนะครับอารมณ์ก่อนอารมณ์หลังเปิดนะครับผมนี่เห็นอนาคตตัวเองแล้วอย่าแช่งตัวเองอย่าแช่งตัวเองนะครับผมสองร้อยผ่านไปครับขอสลับมาที่การ์ดเขียวหน่อยการ์ดเขียว Player of the Week นะครับขอเปิดฟรีหน่อยฮะ คาโนกูในการ์ดนี้เท่ดีนะเท่ดีนะถือป้ายแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับถือว่าการ์ดรูปการ์ดโปรไฟล์สวยดีนะครับผมแปลกดีนะฮะมาขอคาโนกูหน่อยครับมา พึบพึบไปซีรีอาอิตาลีครับ ขอ Limited Edition การ์ดเท่ๆเนี่ยถือแชมป์ ฉลองแชมป์หน่อยนะฮะฟึบฟึบฟึบแฟบแฟบแฟบฟึบฟึบมาเปล่ามาเปล่าไม่มาว่ะ คอนซาโลลามอสอืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของฟรีของฟรีดีต่อใจก็ต้องเก็บสะสมกันไปนะครับ อินเตอร์เหรอแนวทางการอัพในแพ็คอินเตอร์มิลานนะครับเดี๋ยวยังไงจะรวบรวมนะครับแล้วก็ลงคลิปในช่องบอมสกี้รีวิวแล้วกันนะครับทั้งห้าตัวนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวรวมเป็นคลิปเดียวกันไปเลยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่องบอมสกี้รีวิวฝากกดติดตามด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผมขอเปิดฟรีก่อนใครก็ได้ในนี้มาขอดีมาโก้หรือเมื่อกี้เราผิดพลาดคานุกูแล้วไม่ได้คานุกูนะครับก็ขอฮานุกูหน่อยนะครับตอนนี้กำลังฮอตเลยนะพี่แกพี่แกกำลังฮอตนะครับขอหน่อยได้เป่าขอหน่อยได้เป่าขอหน่อยได้เป่ามา ยี่สิบเอ็ดนะครับผมบาเลล่า นิโคโลบาเลล่าอ่ะไม่เป็นไรจัดไปร่างฉลองแชมป์นะครับผมอินเตอร์มิลานโน มากลับมาสู่ big time เมสซี่ต่อครับเหลืออีกสามร้อยนะครับสอยดาวดึงไล่หรือเปล่านะครับแต่ผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่าผมจะเปิดไม่ได้นะครับผมก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วนะครับว่าห้าร้อยทองเนี่ยอย่างน้อยๆเราได้ลองแล้วนะครับผมโรนัลโดบอกว่าจะเอาโค้ชอลองโซ่หน่อยเอาทองมาทำอะไรตรงนี้ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บใหม่ได้โดไม่ต้องเสียใจนะครับเราได้ลองอัญเชิญเมสซี่แล้วนะครับถ้าเมสซี่ไม่อยากมาก็ไม่เป็นไรนะพูดแบบนี้ต้องมาแล้วครับเมสซี่ต้องมาแล้วครับผมไป มาหนึ่งร้อย เฮ้อ ร้อยที่สามผ่านไป ร้อยที่สามผ่านไป เกลือปะ ไม่เปลี่ยนสีทองให้ผมด้วย มันต้องเป็นผู้แตกเลยนะครับผมตอนนี้เหลือสองร้อยนะครับผมขอขั้นดวงขั้นเวลาหน่อยนะครับผม ขอไปเล่นอีเวนต์สักหนึ่งอีเวนต์นะเออใช้เงินแล้วก็ต้องทำงานด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าใช้เงินแล้วไม่ทำงานนะทำงานในที่นี้ก็คือเก็บทองเพิ่มนิดนึงนะครับเก็บอีเวนต์เพิ่มนิดนึงนะครับขอเล่นอีเวนต์ที่มันได้ challenge หน่อยด้วยนะครับผมก็จะเป็นธีมอีเวนต์ตรงนี้ป่ะ อ่าธีมอีเวนต์ตรงนี้นะฮะแต่ตรงนี้ไม่ได้ทองว่ะอ่าตรงนี้ไม่ได้ทองแต่เก็บอีเวนต์ย่อยนะครับเก็บ Objective ย่อยนะครับใน European Cup นะครับผมก็เล่นกับคนนะอันนี้เล่นกับคนนะครับเอ่อถ้าเราทำประตูได้สามประตูนะครับเราก็ถือว่าเก็บ Objective ครบสาม Objective ย่อยใน European Cup นะครับผมอันนี้มัน ไอ ดี ไก่โรนัลโดนี่หว่า ไอ ดี ไก่โรนัลโด Ronaldo ถ้าเราจะใช้ Ronaldo Ronaldo ของผมคือ Ronaldo ร่าง Showtime นะครับนี่ฮะอัลนัสเซอร์นะครับถ้าเราจะเอา Ronaldo ลงเล่นนะครับผมเราจะไปเล่นอีเวนต์เมื่อกี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าร่างนี้ไม่ใช่ร่าง European นะครับไม่มีไม่มีสิทธิ์ไปเล่นในอีเวนต์นั้นนะครับ Ronaldo ร่างนี้นะฮะถ้าเกิดเราจะเล่น Ronaldo ด้วยเนี่ยอาจจะต้องเล่น Ronaldo ในอีเวนต์นี้ครับผมอีเวนต์ European Cup ไม่ได้อีกว่ะเล่นอีเวนต์ไหนได้เนี่ยเนี่ย unlimited ไงเออเออ unlimited นะเล่นอันนี้แล้วกันนะครับผมเก็บห้าสิบทองก่อนเฮ้ยถ้าเก็บให้ห้าสิบทองได้ผมจะเปิดได้อีกสามรอบนะ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยอ่ะลองดูครับลองดูใช้ทีมนี้ปึ๊บปึ๊บ possession game เหรอ possession game ไม่เอาไม่เอาผมเอา long ball ดีกว่าเอา long ball ดีกว่าโอเค Ronaldo ลูมินิเก้ครับผมไปคู่หน้าในความหวังของเรานะครับใน ไอ ดี นี้นะครับผมไปขอห้าสิบทองเพิ่มเติมครับลุย
A few moments later.
เก็บเพิ่มอีกห้าสิบทองครับเอาให้ได้นะครับในแมตช์เดียวได้ไหมขอแมตช์เดียวได้ไหมครับผมไปลุย
サポーターの声援を受け、両チーム今日のゲームを戦います。この時間はマンチェスターユナイテッド対アーセナル、こちらをご覧いただきます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
ปั๊มมาได้ครับ โดเลย โดบอกว่าผมก็ใจกว้าง
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
はい、よろしくお願いいたします。
まず前半見ていきましょ
โอ้ย
お互い主導権を握っていきたい
ช่องนี้ครับถึงเปล่า
う。
ですからね。
はい。
ไม่ถึงอีก
ボールを保持していくのか、プレスをかけて速い攻撃をしていくのか、そのあたりのプランもこの序盤で見えてくるでしょうね。
นี่ไง
まず立ち上がりを迎えます。
ไม่ไงนี่ไงชนแหลกครับ
これはファールではありませんでした。さあカウンター、スピードを上げたいところ。リュディガー、グリーズマンからのボールを守備陣対応しました。
どうするか。
โอ้ยสวยๆ
裏のスペースを狙う。
โดพร้อมไหมโดโดพร้อมไหมเข้าชาร์จลูกนี้
シュート。いやー、先制、マンチェスターユナイテッド。
การประสานงานกัน การประสานงานกันของสุดยอดกองหน้าต่างยุคครับผม
アーセナル相手に先制。
โอรูมินิเก้กับ Ronaldo นี่
さあマンチェスターユナイテッド、この重要な試合で価値のあるゴールを決めています。
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยโลคาโตลี่หลุด เอ้ยไปเลยกินที่ดีกว่า
やっぱりホームの試合は落としたくないですから、先制して主導権を握るっていうのは非常に
うん、
ยากครับยากครับเล่นอย่างนี้ยากครับ
大きいですね。
そうですね。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ここは奪います。
เฮ้ยเออดัก
ここは通しません。
ขายาวลูดิเกอร์ขายาวครับ
ユディガーからルンメニゲ。
ช่วยเกมรับด้วยช่วยเกมรับด้วยเพื่อน
裏へのスルーパス。
แบ็คหลุดครับ
ビニシウスが受ける。
ไปไหนแล้วครับไปไหนไรน้องเราทีมเดียวกัน
ここは競り勝ちます。
<laughs> เรารู้ทางกันเฮ้ยเฮ้ยลูดิเกอร์ลูดิเกอร์กลับด้วย
グリーズマン、ここは読んでいました。
บอลกระแทกบอลกระแทกไม่เป็นใจ
ポール・パーマー、ドリブル。
เกือบโดน
いやー、これはナイスセーブ。
いやー、こういうセーブはチームにいい影響を与えますよね。
パーマーが体勢を崩してのシュートでした。
เฮ้ยเฮ้ยไปได้ไงเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโอ้ยเกือบ
うおー、
เคลียร์เฮ้ย อ้าว
いやー、どうか
อย่าดูถูกเนี่ย
アーセナル、
อะไรวะวิ่งชนบอลแล้วจับบอลยาวนี้เบื่อมากเลยดูดิ
ここでスコアをフラットに戻します。
ชิงเสาแล้ววิ่ง
いい展開ですよね。
โอ้
これで分からなくなりましたよね。
คืออะไรจับบอลยาวไอ้แพทนี้มันอะไรวะ
今のゴールですが、中盤で奪ってからの展開でしたね。
高い位置からの守備が良かったですよね。やっぱりあの位置で奪えると一気にチャンスにつながりますよね。
ดูฮะ เหมือน เพิ่งฝึกเล่นบอลนะจับบอลยาว
後半キックオフ。ファーストハーフはお互いにいってんずつとそれなりにゲームに動きがありました。
ไปแล้วครับไปแล้ววิ่งโชว์โปสวยๆสวยๆครับลูมินิเก้ โดอยู่ไหนโด อยู่นี่แล้วเข้าคอสไปที่ลูกพี่
ウィクラス、ここはクリア、落ち着か。クリスティアーノ・ロナウドに渡る。
โดพลิกโอ้ย
今のカウンター、数的にも不利な状況でなかなか勇気のいる守備だったのではないエンバペ。
ว่าโดนว่าโดนว่าโดนเป้ว่าโดนเป้โดนเป้โดนเป้เอาชนเสาเฮ้ย
ベリンガム、もう一度。
เอ้ยเอ้ยเคลียร์เออ
ここはディフェンスの対応。
เคลียร์ เคลียร์
うーん、残り時間少ないですからね。
บังแล้วไหล
この状況での戦い方、どうしますかね。
ไม่หลุดโฟเดน โอ้จุดโทษว่ะ
しかし主審、ここで長い笛。
โอ้
試合はピーケー戦へともつれ込みます。
เกือบจะชนะแล้วก็เกือบจะแพ้
ここまでの試合を振り返ってください。
このひゃくにじゅっぷんかん通して非常にいい戦いを見せてくれましたね。まあ、ピーケーっていうのはね、非常にどっちが勝つかって難しいですけどもね。
จุดโทษครับ ชี้ชะตา วัดดวงฮะ นี่พระเอกยิงคนแรกเลยหล่อๆไปเลยปะล่ะ
両者ひゃくにじゅっぷんかんを戦い抜いて勝負つかず、ピーケーによる決着を余儀なくされました。その戦いしかと見届けましょう。さあ、大事ないっぽんめ。
โอ้โห เปิดหัวครับ ปานินก้าครับ
まずどこへ蹴る。
ชิปลูกนี้
いっぽんめ、ここはきっちりと決めてきます。
ย่าโอ้โหเท่มาก
難しい一人目ですけど、うまかったですね。
エンバペ、決めてくるか。
ผมว่าเขายิงตรงกลางเหมือนเรา
さあ、どこを狙うのか。
ผมจะไม่ขยับครับ นั่นไงล่ะนั่นไงล่ะเหมือนลูกแรกเรายิงรอบเป้าครับ
うん、キーパー正面でした。
試合中はね、こういった思い切りも必要ですけどね、ピーケーは慎重にいった方がいいかもしれませんね。
ให้เขายิงตามเรา ลูกที่สองเขาต้องขยับ
さあ、引き離すのか。
เรายิงตรงกลางอีกรอบหนึ่งอะ
さあ、どこへ蹴る。
เอาเด เขาคงไม่คิดว่าเราจะยิงตรงกลางเหมือนเดิมนะครับเฮ้ย
おっと、キーパー真正面。
พลาดว่ะ
まあ、ある意味、思い切った蹴りだと思いますよ、センターに蹴るっていうのは。
พลาด ลูกที่สองผมว่าเขาขยับนะ
ふたりめです。
ซ้ายครับซ้าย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 ครับ
どうだ。これを防ぎます。
素晴らしいセーブでしたね。
จิตวิทยาเราสุดยอด ฮะ ลูกนี้ผมว่าเขาต้องขยับแน่
差を広げてくるのか。
เพราะว่าเมื่อกี้เราเริ่มมีการขยับแล้วเพราะฉะนั้นผมจะยิงตรงกลางครับ
どうだ。
กระโดดหลบไปน้องเอ๋ยกระโดดหลบไปเฮ้ย
止めた。試合中はね、こういった思い切りも必要ですけどね、ピーケーは慎重にいった方がいいかもしれませんね。
อะไรวะ แต่ลูกนี้แหละเราได้เปรียบอยู่นะเรายังได้เปรียบอยู่นะ ลูกนี้ผมว่าเขากลับมายิงตรงกลางเหมือนเดิม
アーセナルさんにんめです。コースは
เชื่อป่ะ ไปเด้
キーパー読み切りました。
เอาดิ เซฟได้สามลูกรวดเอาดิ
駆け引きに勝った感じでしたね。見事ですよね。
แต่ลูกเนี้ยผมว่าเขายิงตรงกลางเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปทางขวา
マンチェスターユナイテッド、ここは引き離したいところ。
เขาขยับตรงกลางเหมือนเดิมอ่ะเอ้ยเขายืนตรงกลางเหมือนเดิมนะเราขยับ
さあどこへ来る。
อ้าไอ้น้องไอ้น้อง
決める。
ต่างกันเว้ย
ここで引き離しました。
ちょっとね、これで厳しくなりましたよね。
สบายสบายเลยลูกนี้ ถ้าเซฟได้ชนะเลยนะ เซฟสี่ลูกติดปะล่ะ
さあ、ここは大事な場面ですよね。
เขาขยับขวาแน่นอน ขวา
決めるかと、これで
จิตวิทยาพื้นฐานอ้าวเฮ้ยจอดับ
決着。
ตกใจนึกว่าแบตหมด
最後は読み切りました。
โอ
いや、これはキーパー見事でしたね。
้เรียบร้อย เอออย่างน้อยๆก็ชนะเว้ยไม่ชนะในเกม
マンチェスターユナイテッド、見事な勝利です。そして条件達成です。
โอเคครับผม
最
จิตวิทยาเราได้มาแล้วห้าสิบทอง กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นนะ กว่าจะได้มาทีละห้าสิบทองสำหรับไอดีไก่สายฟรีต่างๆนานานะครับ ได้มาอีกห้าสิบทองนะครับ ตอนนี้เราจะกลายเป็นมีสามร้อยทองนะครับผมหมายความว่าเราจะเปิดได้อีกสามรอบนะ จะเปิดสามรอบเลยหรือเปล่า คือของเดิมเรามีห้าร้อยนะครับ นี่เพิ่มอีกร้อยนะ ก็จะกลายเป็นเปิดหกครั้งนะครับผมแหมทำไมพี่ไม่เก็บให้ครบเก้าร้อยแล้วเปิดสิบทีเดียวนะครับผมก็มันเก็บไม่ได้ไง <laughs> ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาแบบไหนนะครับผมเราจะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ตัดสินใจไปแล้ว ไม่ว่าเราจะเกลือหรือว่าเราจะเปิดได้ หรือว่าจะเปิดการ์ดไฮไลท์ได้ก็ตามนะครับ ไม่รู้ครับ มาลองหน่อยฮะสามร้อยสุดท้ายครับผมเรา reset แล้วนะครับ เราไปเล่นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดวงเรา reset แล้วไป ห้าร้อยทองเอ้ยฮึบ เกลือ เกลือ เล่นตั้งนานหายวับไปกับตาอย่าเสียดายอย่าเสียดายอย่าเสียดายครับในสิ่งที่เราทำลงไปฮะเราจะต้องไม่เสียใจครับเราได้ตัดสินใจแล้วนะครับอย่างน้อยๆเราได้พยายามกับไอดีไก่ Ronaldo นะครับผมเราก็ได้พูดได้เต็มปากว่าเฮ้ยผมพยายามแล้วนะผมพยายามที่จะอัญเชิญ Ronaldo มาเล่นกับเอออัญเชิญเมสซี่มาเล่นกับ Ronaldo แล้วนะครับแต่ถ้าว่าเมสซี่ไม่อยากมากับไอดีนี้ไม่เป็นไรเราอย่าไปเสียใจนะครับผมเหลืออีกสองร้อยครับเอาทองมาละลายเล่นก็ไม่เสียใจครับผมแต่ขอเราได้พยายามเต็มที่แล้วนะครับไป เราสบายใจเราสบายใจเฮ้ยขาว ขาวไม่ได้ว่ะ มันต้องพุเลยเนาะ ถ้า big time มันจะเป็นพุไปเลยนะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนสีข้างในอีกทีนึงโอ้โห ขอการ์ดไฮไลท์ปลอบใจผมก็ได้นะ การ์ดไฮไลท์ปลอบใจผมก็ได้นะครับตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยทองสุดท้ายแล้วจ้ะ เมสซี่จ๋าจะมาเล่นกับพี่โดหรือเปล่าจ๊ะ มาไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะมามามาจอยกันจอยกันมามาหนึ่งร้อยสุดท้ายครับอย่าคิดมากครับอย่าคิดมากนั่นแหละครับนั่นแหละครับโปรดจงอย่าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป แต่แค่เสียใจกับทองที่หายไป เกลือลวดลวดครับหกกระปุกหกร้อยหายวับไปกับตา ภาพที่คิดไว้เราอาจจะคิดว่า เพื่ออะไรใช่ไหมเปิดไปเพื่ออะไรนะครับแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ผมไม่เสียใจครับอย่างน้อยๆนะครับผมก็ ตั้งประเด็นมาแล้วว่าเมสซี่ Ronaldo เมสซี่ Ronaldo ตลอดไปเมสซี่ Ronaldo ตลอดไปนะครับเราก็ได้พยายามแล้วว่าเราทองทั้งหมดที่มีนะฮะเหมือนขายรถขายบ้านมาเปิดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะครับผมกับ ไอดีไก่ Ronaldo นะครับผมไม่เป็นไร เมสซี่ไม่มาไม่เป็นไรหวังว่าในอนาคตนะครับก็มีเมสซี่สักร่างหนึ่งอะเมสซี่สักร่างหนึ่งนะครับผมที่จะมาอยู่กับ Ronaldo ใน ไอ ดี นี้นะครับตอนนี้มีเมสซี่สักร่างหนึ่งเปล่าวะขอฟิลเตอร์ดูแป๊บมีเมสซี่สักร่างหนึ่งไหมเฮ้ยมี อย่างน้อยๆมีเมสซี่ร่างหนึ่งนี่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 ร่างฟรี ร่างฟรีร่างนี้นะครับอย่างน้อยๆก็มีเอออย่าไปเสียใจเอาคูโบะออกไปถือว่าโดนใบเหลืองเมื่อกี้นี้ อ่าไม่เป็นไรร่างแจกฟรีก็อัพมาเล่นเถอะนะถือว่าเราเท่าเทียมกันนะครับผม เราเป็นสุดยอดนักเตะตลอดกาลนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะร่างไหนเมสซี่ก็คือเมสซี่ครับผมเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรร่างนั้นนะผมก็ใช้ร่างฟรีนี่แหละอ่ะ มา ปึ๊บ โอเค ตันเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ว่าที่แน่ๆลงเล่นร่วมกันกับ Ronaldo ไปเลยนะครับเราไม่ได้ร่าง big time ไม่เป็นไรครับเรามีเมสซี่ร่างฟรีนะฮะก็ใช้ได้เหมือนกันเมสซี่ก็คือเมสซี่นะครับผม Ronaldo เมสซี่เมสซี่ Ronaldo ตลอดไปครับขนาดใช้คำว่าเมสซี่ก่อน Ronaldo หรือใช้คำว่า Ronaldo ก่อนเมสซี่นะครับก็มีประเด็นเลยเพราะฉะนั้น Ronaldo เมสซี่เมสซี่ Ronaldo ตลอดไปนะครับผม
Seen a lot of change,
อ่ะโอเคครับเราก็ทำได้เ ต็มที่แล้วนะครับเราก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับถึงแม้ว่าเขาไม่
been through a lot of pain.
มา
Things are not the same
ร่วมกันกับร่าง big time ไม่เป็นไรครับ ผมในอนาคตก็อาจจะมีร่างอื่นๆของเมสซี่อีกนะ
as they were a year ago.
ครับผมก็เดี๋ยวค่อยตามไล่อีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
But all will be okay.
ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะครับฝากกด
Move on each and every day.
ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกัน
The past is where it stays,
คลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.